สวัสดีครับผมวันนี้วันที่หนึ่งกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก็แน่นอนครับอัปเดตสั้นๆสำหรับวันนี้ครับสองเรื่องแล้วกันนะเรื่องแรกครับผมในเรื่องของบัตรคนจนนะครับผมหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่หนึ่งกันยายนนะได้รับอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับในส่วนของเรื่องที่สองนะครับผมเกี่ยวกับการแจ้งภัยและก็เตือนกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของกรมอุตุนิยมเตือนวันนี้นะครับจนถึงหกกันยายนเลยไทยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะสำหรับในเรื่องของรายละเอียดนะครับเรื่องนี้นะครับ มาดูนะครับสำหรับวันนี้ก่อนนะในเรื่องของเกี่ยวกับนะการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนที่อยู่ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยนะครับก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆแล้วกันนะครับกลุ่มแรกก็คือเป็นกลุ่มที่ใช้สิทธิ์ต่อเนื่องมาแต่ละเดือนอยู่แล้วก็จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคนะครับผมเข้าบัตรประชาชนนำบัตรประชาชนเนี่ยไปรูดซื้อสินค้านะนะครับได้รับสามร้อยบาทนะครับผมอาหารนี้ก็ได้รับปกตินะครับอีกหนึ่งกลุ่มน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับการได้วงเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคต้องบอกว่าเป็นกลุ่มผู้ที่ผ่านเกณฑ์รอบอุทธรณ์ตามที่เราแจกแจงและแบ่งปันไปนะครับว่าท่านไหนที่ทำการยื่นอุทธรณ์แล้วท่านเนี่ยนะครับแปรเปลี่ยนนะครับจากสถานะสีแดงนะมาแปรเปลี่ยนเป็นสถานะสีเขียวอ่ะอันนี้ก็แน่นอนครับว่าจะได้รับนะครับในเรื่องของการย้อนหลังด้วยนะครับเมื่อท่านผ่านรอบอุทธรณ์ก็จะต้องไปยืนยันตัวตนสิ่งที่เขากำหนด ว่าถ้าท่านจะได้ใช้สิทธิ์วันที่หนึ่งกันยายนจะต้องยืนยันตัวตนสำเร็จในรอบดังกล่าวนี้ก็จะได้รับวงเงินนะครับซื้อสินค้าย้อนหลังนะเริ่มตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับแล้วก็ไล่มายาวๆเลยนะครับจนถึงสิงหาคมถูกไหมอันนี้คือห้าเดือนแล้วบวกกับเดือนกันยายนอีกเป็นหกเดือนเพราะฉะนั้นนะครับรวมย้อนหลังเนี่ยห้าเดือนถูกไหมนะครับบวกกับเดือนปัจจุบันเป็นหกเดือนนะเพราะนั้นรวมยอดเงินเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ลองตรวจสอบได้เยอะสุดเลยนะสำหรับในเรื่องของรอบนะครับหรือว่ากลุ่มผู้ที่ผ่านการอุทธรณ์สิทธิ์รวมไปถึงยืนยันตัวตนตามกรอบระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึง ยี่สิบหก สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อ่ะอันนี้ก็คือกลุ่มที่สองนะครับผมได้รับประมาณนี้นะครับวันที่หนึ่งกันยาไม่ใช่แค่มีแค่วงเงินซื้อสินค้าอุปริโภคและบริโภคเท่านั้นนะครับยังมีวงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะอันนี้ก็ตามที่ท่านรับทราบครับเหมารวมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับผมแล้วก็ยังมี วงเงินนะครับส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มด้วยนะครับผมวันนี้ก็ให้เป็น แปดสิบ บาทต่อระยะเวลา สาม เดือนนะครับผมอ่ะอันนี้แจ้งกันสำหรับวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะครับนี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนะครับผมมาเตือนภัยกันนิดนึงสำหรับในเรื่องของพยากรณ์อากาศระยะเจ็ดวันนะครับบริเวณภาคเหนือระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาจนถึงวันที่หกกันยายนนะครับ ขอให้ประชาชนระวังอันตรายครับจากฝนตกหนักถึงหนักมากและก็ฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ราดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มตลอดช่วงนะครับในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงหกกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบหก องศาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศานะครับฟ้าคะนองนะครับร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปมีฝนตกหนักหลายพื้นที่โดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งนะครับในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายนนะครับ ในขณะที่ลมแปรปรวนนะครับความเร็วที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับทีนี้นะครับเรามาดูแต่ละภูมิภาคกันนิดนึงนะครับเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงสองกันยายนครับแล้วก็ช่วงวันที่ห้าถึงหกกันยายนมีฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งโดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่หนึ่งถึงสองกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับวันที่สามถึงวันที่สี่กันยายนนะครับมีฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับลมแปรปรวนความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับนี่คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะต่อมาครับภาคกลางนะครับต้องบอกว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงโดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายนอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับภาคตะวันออกบ้างนะครับก็ต้องบอกว่ามีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งตลอดช่วงเลยโดยมีฝนตกหนักมากบางแห่งครับในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสี่ กันยายนนี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรละกันนะครับมาดูในเรื่องของภาคใต้ครับวงเล็บฝั่งตะวันออกบ้างในวันที่ หนึ่งถึงวันที่สี่ กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งครับ วันที่ห้าถึงวันที่หกกันยายนนะครับมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับก็จะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเลยบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับมาดูภาคใต้ครับวงเล็บฝั่งตะวันตกบ้างนะครับวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงสี่กันยายนครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งครับวันที่ห้าถึงวันที่หกกันยายนนะครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสครับตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรครับตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปเนี่ยนะครับจะมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับปิดท้ายกันด้วยนะครับกรุงเทพและปริมณฑลวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาถึงสี่กันยายนครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่เลยและก็มีฝนตกหนักบางแห่งครับวันที่ห้าและวันที่หกกันยายนครับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอ่ะนี่ก็เป็นภาพรวมนะครับเตือนภัยแจ้งเตือนกันสำหรับพยากรณ์อากาศนะครับระยะเจ็ดวันนะฮะให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับภาคเหนือก็ภาพที่เราอัปเดตไปนะนะครับให้กับท่านได้รับทราบยังไงก็เตือนกันนิดนึงเนาะจากกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศนะครับให้กับท่านได้รับทราบว่าไทยช่วงนี้นะครับมีฝนเพิ่มแล้วก็มีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเพราะนั้นพื้นที่เสี่ยงระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากทะเลคลื่นลมแรงนะครับคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรก็ระมัดระวังในเรื่องการใช้เรือต่างๆนะครับถ้าอยู่ในช่วงดังกล่าวนะครับผมยังไงก็ติดตามพยากรณ์อากาศด้วยนะครับให้กับท่านปลอดภัยดูแลสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้นะครับผมเอาละวันนี้ขอบคุณมากครับแบ่งปันสองเรื่องสำคัญอัปเดตให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยรายละเอียดนะนะครับสำหรับข่าวที่เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะเพื่อได้รับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีก็อย่าลืมนะครับผมติดตามช่องเราไว้นะครับวันนี้ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ